ครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับระหว่างไทยกับสิงคโปร์ที่จะมีในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลหก และสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันก็ได้จัดกำลังเตรียมพร้อม เพื่อรองรับมาตรการต่างๆที่ที่เป็นหน้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการนะครับ ในกรณีที่พูดถึงเรื่องการขายตั๋วผีเราก็คงจะต้องประสานกับทางฝ่ายคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับทราบว่าขณะนี้เนี่ย ตั๋วเนี่ยได้จำหน่ายหมดแล้วนะครับอาจจะมีบางส่วน นำตั๋วมาโก่งราคานะครับเพราะว่า demand กับ supply นะฮะในเมื่อราคามันสูงขึ้นก็คงมีคนมาโก่งราคา นะครับเราก็คงจะพร้อมดำเนินการเมื่อมีการร้องขอหรือว่าให้ให้ช่วยดำเนินการนะครับกับกรณีที่สองกรณีที่นำตั๋วปลอมตั๋วผีมาขายนะฮะอันนี้คงจะต้องประสานงานโดยใกล้ชิดกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับว่ากรณีไหนที่เป็นลักษณะตั๋วที่มันถูกต้องอันไหนที่มันตั๋วปลอมอันนี้คงคงไม่น่าเป็นห่วงนะครับคาดว่าคงมี อ๋อต้องดำเนินคดีนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉ้อโกงการปลอมเอกสารนะครับถ้าจับกุมได้เราก็คงดำเนินคดีทุกรายนะครับคงไม่ละเว้นแต่อยากจะวิงวอนพี่น้องประชาชนนะครับว่า เอ่อของฟรีไม่มีในโลกของถูกไม่มีในโลกนะครับในเมื่อตอนที่เขาขายเราซื้อไม่ทันเราก็ต้องยอมรับกติกา นะฮะซื้อไม่ทันก็คือซื้อไม่ทันนะครับ ไปดูที่สนามก็ได้บรรยากาศถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศในสนามที่เข้าไม่ได้ถ่ายทอดออกมาดูวงจรปิดข้างนอกก็ได้บรรยากาศคล้ายๆกันทั่วโลกก็ปฏิบัติแบบนี้นะครับ นะครับถ้าไม่ไหวจริงๆจริงๆผมผมผมอยากให้มาดูที่สนามจะได้เกิดอารมณ์ร่วมสำหรับแฟนบอลที่แท้จริงนะแต่ถ้ามันจนปัญญามันไม่ไหวจริงๆ ก็มีถ่ายทอดสดเนี่ยใช่ไหมครับนะครับอันนี้ก็เลือกเอานะกันนะครับผมผมแล้วแต่ ความสะดวกของผู้บริโภคแต่ตั๋วฟรีตั๋วถูก ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีนะครับมันน่าจะมีแต่ตั๋วปลอมแล้วดีไม่ดีเป็นตั๋วปลอมที่แพงด้วยนะครับก็ไม่อยากจะให้เชื่อกันง่ายๆนะครับครับ